สวัสดีครับบ่าวเบียร์ท่าพนมครับผม ตอนนี้ก็เปิดร้านแล้วนะครับวันนี้เบียร์ก็เร่งทอด นี่ก็คือโครงไก่นะครับนะฮะโอ้โหวันนี้โครงใหญ่ๆเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ นะฮะสีสวยมากเลยนะครับวันนี้ ไม่แห้งมากนะครับ นี่ก็คือน่องติดสะโพกนะครับนี่ นะฮะ โอ้โห กรอบน่าทานนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ปีกบน นะฮะนี่ครับ3 ชิ้น 20 บาทนะครับเหมือนเดิม ครับ อันนี้น่องใหญ่นะครับกับปีก โอ้โห นี่ครับนี่เลย น้ำจิ้มแล้วก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะวันนี้ก็ เปิดร้านแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนนะครับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับวันนี้นะฮะ อันนี้ผู้ช่วยใหม่นะครับนะฮะด้านหลัง วันนี้ก็พร้อมขายเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เราก็ได้ แหกหมานไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มีน้ำส้มนะครับ เย็นๆด้วยนะครับวันนี้น้ำส้ม นะฮะบรรยากาศวันนี้ก็ ยังเงียบนะครับคนก็ลุ้นเลขอยู่นะครับวันนี้นะฮะใครถูกเลขก็ ดีใจด้วยนะครับนะฮะส่วนบ่าวเบียร์ก็วันนี้ ก็ไม่ถูกเลขนะครับนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อนะครับ <laughs> นะฮะ ก็เริ่มขายแล้วครับวันนี้แดด อากาศดีครับ คิดว่าฝนคงจะไม่ตกนะครับ นะฮะนี่เลย น้ำส้ม นะฮะเย็นๆน้ำแข็งก็มีนะครับ วันนี้ ลูกค้าก็เริ่มเดิน ซื้อของแล้วนะครับไก่ทอดเปล่าครับ ไก่ทอดกรอบๆด้วยครับ แซ่บๆเลยกรอบๆนี่ครับเดี๋ยวกำลังเร่งทอดด้านหลังนะครับตอนนี้ นั่งเลยเอ้ามาอีก เขานั่งตากลมอยู่ เมื่อยเด้ปวดขาเด้ นั่ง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  อะไรก็มื้อนี้ตัดร้านเมื่อยบ่
ธรรมดา
ธรรมดาชิวๆอะ
เมื่อยสิบ่ถึงเลขนี่ละ
<laughs>
ซื้อ56ออก57
เอ้ยอีกนิดเดียวเอ้ยโอ้ไปยังงวดหน้าเอาไหม
เมื่อนางไว้เนาะ
งวดหน้าเอาไหมเอาไหมงวดหน้าให้เพิ่นบอกให้แม่นหน่อยเด้อ
โอ้ยนี่ก็แม่
เดี๋ยวสิเอานำไก่ทอดบ่ครับ
นี่ ก็แม่นอยู่แหละแต่เอาบ่เป็นซื่อ
อืม ครับ เริ่มทอดแล้ว โอ้ตอนนี้แม่ก็ นึ่งข้าวแม่นึ่งข้าวแล้วบ่
แล้ว
พร้อมขายแล้วแม่ พร้อมขายแล้วนะครับ
แล้วมาเลยมาเลยมาขายแล้ว
พร้อมขายนะครับวันนี้เราก็ทำงานกันเหมือนเดิมนะครับขายไก่ทอดกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ สู้ๆนะครับวันนี้ มาลุ้นกันว่าจะหมดไหมนะครับเดี๋ยวเจอกันช่องบ่าวเบียร์ท่าพนมนะครับเจอกันที่ไลฟ์สดนะครับ นะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับช่อง ไก่ทอดบ่าวเบียร์ท่าพนมนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ